ยังไม่จบเลย
สวัสดีครับพวกเรามาทำอะไรกันครับผม
มาทำอะไรคะ
สวนเตียง
เราทำสวน อันนี้เราปลูกอะไรเอ่ย
โอ้ได้อะไรคะ
ปลาอันนี้เราปลูกต้นน้อยนา น้อยนาหนัง
มันฉัดแนะนำสิคะเรามีต้นอะไรบ้าง
น้อยนาหนัง
ในต้นของมันฉัดที่อยากกินที่สุด
มันฉัดอยากกินทับทิม
ดูไปดูเร็ว
อันนี้เป็นกล้วย หอมทองครับ
เมื่อกี้ไม่ไปกับปูดา
กล้วยหอมทอง จากการแยก
ทำไมไม่ยอมเรียก
หน่อจากต้นที่มันออกเครือแล้ว พวกนี้เป็นหญ้าหวานครับผม แล้วก็อันนี้เป็นแก้วขมิ้นหรือว่าโอ้ต้นนี้เป็นแก้วขมิ้น มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับอันนี้เป็น หญ้าเอ้ยเป็นอะไรนะ เป็น มัลเบอรี่พันธุ์นครปฐมอะไรทุกอย่างนี่แหละจำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เช่นกัน วิธีการทำให้มันออกลูก อันนี้จากที่เราสังเกตดูก็คือให้เด็ดใบออกให้หมดนะครับแต่งกิ่งแต่งอะไรให้มันเก็บง่ายๆแล้วก็ เด็ดใบออกให้หมดนะครับแล้วก็ อย่าเพิ่งรดน้ำมัน ปล่อยไว้สักประมาณ1สัปดาห์ ความจริงไม่ต้องรดน้ำเลยก็ได้เพราะมันมีน้ำค้างนะครับ อันนี้เป็นแปลงหญ้าเนเปียของเราครับผมตัดหมดแล้ว เราก็รดน้ำสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ครับให้มันแตกยอด นะครับให้มันแตกยอดมาใหม่สวยๆนะครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ยด้วยกัน เอามูลวัวที่เราเลี้ยงไว้นะครับนะคอกวัวอยู่นู่นนะครับ เอามูลวัวที่เราเลี้ยงไว้เอามาแช่น้ำครับแช่น้ำ แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันน้ำที่เราเปลี่ยนออกเราก็เอามาใส่นี่แหละครับ เอามาใส่หญ้าเนเปียของเรานะครับก็โอเค ได้ปุ๋ย ยูเรีย ชั้นดีนะครับโดยที่ไม่ต้องซื้อ ปุ๋ยแพงๆเลยสักบาทนะครับไม่ต้องเสียเงิน อันนี้เป็นมะนาวแป้นครับปลูกไว้ ยามที่ หามะนาวยากๆเราก็มีมะนาวกินกันนะครับกินเรื่อยๆเลยครับผมมัน มีให้กินไปเรื่อยๆ อาจจะ หน้านี้อาจจะน้อยนิดนึงแต่ว่าก็ออกดอกตามมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ยังติดลูกอยู่อันนี้ก็ผ่านการแต่งทำสาวมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้โหยสูงเลย สูงแตกกระจายหมด นะครับอันนี้ก็ยังติดลูกยังมีลูกให้ดูให้กิน เรื่อยๆนะครับการทำสาวก็คือตัด กิ่งไหนที่มันสูงออกนะฮะกิ่งที่มันยื่น ออกมาแล้วทำให้ทรงพุ่มมันเสียนะครับ แล้วก็ตัดแต่งไป ให้ดูสวยงามง่ายๆนะครับ คุมทรงพุ่มให้มันอยู่ในเป็น ลักษณะของวงกลมนะครับ อันนี้เป็นมะละกออะไรไม่รู้ปลูกไว้ก่อน <laughs> มะละกอกินลูกนี่แหละ ครับถ้ามะละกอกินลูกไม่ได้กินใบก็คงไม่ได้นะ <laughs> อันนี้เป็นทุเรียน ทุเรียนซื้อพันธุ์มาจากไหน ก็ซื้อลูกมากินนี่นะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
อันนี้ต้องขอบคุณ น้องกิ่งครับผมน้องกิ่งส่งทุเรียนมาให้กิน นะครับ แล้วเราก็ ชอบในรสชาติของทุเรียนที่น้องกิ่งส่งมาให้นะฮะคุณพ่อคุณแม่น้องกิ่งส่งมา แล้วก็ เพาะไว้ วิธีเพาะก็ทำได้ง่ายๆมากครับ โยนใส่กระบะเลี้ยงไส้เดือนนะครับ แล้วมันก็ขึ้นเอง หลังจากนั้นแล้วก็ ย้ายมาใส่ถุง นะครับ แล้วก็ มันก็ขึ้นเองอัตโนมัติไม่ต้องปลูกอะไร ยากเย็นครับ เป็นการทดลอง อย่าเพิ่งลงทุนครับ ลองปลูกแบบนี้ให้รอดก่อน หลายคนบอกว่าโอ้อยากมีเงินเยอะๆเพื่อมาปลูก ไปซื้อทุเรียนมาปลูกนะครับ อย่าเพิ่งซื้อครับ ถ้าปลูกต้นแรกยังไม่เกิดอย่าเพิ่งลงทุน อันนี้เป็นแปลงหญ้าหวานครับผมหญ้าหวานหญ้ารูซี่เอ้ยหญ้ากินนี นะครับกินนีอันนี้น่าจะเป็นกินนีมอมบาซ่า กินนีมอมบาซ่าอันนี้เป็นกล้วย หอมทองทั้งหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้วิธี เวลาเรารดน้ำนะฮะเราจะมีน้ำหมัก สองแบบ อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผมอันนี้ก็ทำไว้เราเลี้ยงไก่ไข่ด้วยเราก็ทำไว้เอง แล้วก็ อันนี้เป็น น้ำหมักมูลวัวครับที่เราเอา มูลวัวมาหมักเราก็เอาเก็บไว้แล้วมาผสมน้ำรดนะครับ ในช่วงที่มันต้องการการเจริญเติบโตมากๆเราสามารถรดน้ำหมักมูลวัวได้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยบำรุง รากลำต้นแล้วก็ใบ ทำให้ใบมันสวยนะครับแต่ช่วงที่มันต้องการ ติดลูกติดอะไรแล้ว เราก็จะเปลี่ยนไปใส่ เป็นพวก น้ำหมักขี้เถ้านะครับ หรือไม่ก็ใส่ปุ๋ยหมักใบไม้นะครับ ปุ๋ยหมักใบไม้ดียังไงใบไม้มันก็มีสารอาหารอย่างเช่น โพแทสเซียมฟอสฟอรัสสูงนะครับอันนี้อย่างเช่นตรงนี้แต่ทีนี้เรา ก็ไม่ได้ทำหมักใบไม้อย่างเดียวเราหมักฟางไปด้วยผสมไปเลยนะครับมี ทุกรสชาตินะครับ มีทุกความต้องการ โอ้ นะครับ วิธีหมักก็ ใช้ไอเดียของ การทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองของวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ ก็คือเอามาวางเป็นชั้นๆๆๆนะครับ สลับชั้นกันกับ ขี้วัว นะครับ มูลวัว ก็รดน้ำนะครับ รดน้ำ บ่อยๆนะครับ ให้ชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับผม เพราะว่าจุลินทรีย์ที่จะเข้ามาย่อยพวกนี้ มันต้องการความชื้น อันนี้แก้วมังกรนะครับ ปลูกตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินเลย <laughs> ส่วนนี้ก็เป็น มะม่วงพันธุ์อะไรไม่รู้ เมียเป็นคนซื้อมาจำไม่ได้ <laughs> อันนี้เป็นกินนีที่เราตัดไว้นะครับ โตเร็วมากเลยนะ เป็นกินนีที่ตัด ก็คือ เทคนิคของการตัดกินนี ที่ค้นพบ ด้วยตัวเองเข้าใจด้วยตัวเองก็คือ อย่าปล่อยให้มันแก่ ครับ สามารถเกี่ยวได้เลย พอใบเนี่ยใบลักษณะเงี้ยอย่าปล่อยให้ต้นมันแก่เด็ดขาดนะ พอต้นมันแก่เสร็จตัดปุ๊บมันจะไม่ทอดยอด ไม่ผลิใบออกมาใหม่ แต่อย่างนี้พอเราตัดตอนไม่แก่ฮะ มันก็จะแทงยอดออกมาใหม่ ทีนี้ต้นใบเราก็จะ ได้ใช้แบบไม่ขาดตอนนะนี่เพิ่งตัดไปได้ไม่ถึง 3-4 วันเลยนะ ก็เท่ากับว่าใน ระยะเวลาประมาณ 15 วันเราก็จะวนมาตัดได้อีก แต่ถ้าเราตัดตอนแก่ เราจะต้องรอมันผลิใบใหม่ มันแทงยอดออกมาใหม่ ซึ่งต้องใช้เวลารอประมาณ1 เดือน ในการ ที่จะได้ตัด1 รอบ เพราะฉะนั้นเราเกี่ยวตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่แก่นะ แต่ก็อ่อนไปก็ไม่ดีนะครับ วัวกินขี้แตก ฝั่งนี้เป็นฝรั่งกิมจู หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว ปลูกไปเถอะครับ มีปลูกพริกเอาพริกมาปลูกเสริมแล้ว มีพริกด้วยนะครับ เป็นหญ้าหวาน หลักๆคือจะปลูกเป็นหญ้าหวานนะครับแถวนี้ที่นี่ อันนี้เป็น มะพร้าวต้นเตี้ยนะครับ มะพร้าวหอม มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย ก็อย่างพวกหญ้าหวานพวกนี้นะครับ มันก็มีวิธีตัดอีกเช่นกัน วิธีตัดของหญ้าหวานที่ดีที่สุดก็คือใช้เคียวนะ ก็คือตัดไม่ให้มันช้ำ อันนี้เพิ่งแยกหน่อกล้วยไปนะครับกำลังว่าจะไปปลูกที่สวนอีกที่หนึ่ง นะครับ ไปปลูกเป็นแนวรั้วไว้ จะรอดหรือเปล่าต้องลองดูนะครับ ตรงนี้ก็มีทุเรียนอีก หนึ่งที่นะครับ อันนี้เป็นแปลงผักเล่นๆฮะเอาลงพวก มะเขือเทศกะเพราป่ากะเพรานี่อร่อยมาก กะเพราอร่อยมาก นะครับ ผมเอาไปผัดกินแล้วมัน เป็นกะเพราเผ็ดร้อนอร่อย นี่เป็นชะอมนะลงไว้ แล้วเขาก็ถามว่าทำไมปลูกชะอมชิดกันจังเลย ก็ใช่ไงครับเราไม่อยากให้มันโตครับเราอยากให้มันอยู่แค่นี้เราก็ปลูกชิดได้
กลับบ้านกัน จะกลับแล้ว
นะครับ ไม่อยากให้มันโต เราก็แต่งกิ่งไปเรื่อยๆครับตัดแล้วก็ ตัดยอดเสร็จก็ตัดกิ่งลงนิดนึงนะฮะคุมให้มันอยู่ประมาณเท่าหัวเข่าแล้วก็ ต้นเราก็จะไม่โตอันนี้ผักชีนะครับ ปลูกไปเล่นๆ พอได้กินนะครับเดี๋ยว ทยอยปลูกผักไปเรื่อยๆอันนั้นผักกาด เขียว อันนี้เป็นผักบุ้งครับผักบุ้งต้องเอาตะแกรงล้อมไม่งั้นไก่ เมื่อกี้ก็โดนไก่โหเขามาจัดหมดเลย เรียบร้อย อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูครับที่ตอนไว้เป็นต้นที่ปลูกที่บ้านครับแล้วก็ลูกมันก็อร่อยนะขนาดไม่ได้ทำอะไรมันเลย มันก็อร่อยมากเลยนะ ก็ลองตอนเก็บไว้เผื่อแบบเป็น เผื่อไว้จำหน่ายแล้วก็ไว้แบ่งปันนะครับ มันดันแย่งกัน อันนี้เป็น บ่ออนุบาลไส้เดือนครับจะเรียกว่าบ่อเลี้ยงไส้เดือนก็ไม่ได้ต้อง เรียกว่าบ่ออนุบาลนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาคือโรงเรือนเลี้ยงไส้เดือนมันพัง แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงอีกเลยทีนี้ก็เอามาเก็บไว้อนุบาลไว้ 2-3 กะละมังทีนี้ตัวมันหายแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเอาลง ไว้แถวๆคอกวัวด้วยนะครับก็เลยไปเก็บมานะไปเก็บมาเอามาใส่คืนนะครับ ก็มูลวัวที่เราแช่เอาน้ำไปรดหญ้ารดอะไรนั่นแหละ นะครับ เราแช่สามน้ำแล้วเราก็เอามาใส่ถังไว้แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยให้แล้วก็ไส้เดือนมันจะมาเปลี่ยนจากมูลวัวที่มันยังไม่ใช่ปุ๋ยนะ ให้เป็นปุ๋ยที่พร้อมใช้สำหรับพืชนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยจุลินทรีย์ชั้นดีนะครับ เพราะว่ามันจะมี อะไรนะ ฉี่นะครับ ฉี่ไส้เดือนนะ ถามว่ามันมีตัวหรือยังเนี่ยครับสังเกตดูขี้ แล้วมันต่างกับไส้เดือนบ้านยังไงอะ ต่างกับไส้เดือนบ้านยังไงต่างครับพวกนี้กินเก่งขี้เก่ง แล้วก็ ขี้มันจะเป็นลักษณะแบบก้อนยาวๆเรียวๆนะครับแบบนี้ อันนี้เป็น แล้วก็ มันมีข้อดีเยอะมากเลยนะหนึ่งคือ สามารถเพาะอะไรก็ได้นะครับ สามารถเอาโยนเมล็ดอะไรก็มาเพาะในนี้ได้เลย แล้วค่อยถอนออกไป ไม่ต้องไปซื้อถาดเพาะกล้าก็ได้ สามารถมาโยนเพาะในนี้ เพราะว่าเราก็ต้องรดน้ำ เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ให้มันชื้น นะครับ แล้วก็อันนี้อย่างเช่น อันนี้เป็นต้นโหระพานะ ถ้าใครสังเกตเห็นนะ นี่มันคือต้นโหระพา โรยเม็ดโหระพาไว้ในนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาย้ายลงไปปลูกนะครับ เวลามันโต อันนี้คือถังหมักไส้เดือนนะครับ ถังหมักไส้เดือน นี่เป็นไก่ครับ ไก่ของเรา ไก่ไข่เลี้ยงไว้5ตัวครับ ตอนแรกอะหญ้าตรงนี้เต็มเลยอะ ไก่ อยากกำจัดหญ้าตรงไหนย้ายเล้าไก่ไปอยู่ตรงนั้นเลยครับ เรียบเลย ไม่เหลือเลย <laughs> นะ อันนี้เริ่มมีงอกมาใหม่แล้ว ได้แดดนะฮะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ ฝั่งนี้เป็นแปลงเนเปีย แปลงเนเปียเนี่ย ผมเห็นมาหลายคนแล้ว คือคนที่เขาตัดเขาเลี้ยงเนี่ย เขาไม่เข้าใจ ว่า เนเปียเนี่ย เขาตัดเอาแต่ใบให้วัวกิน ผมว่าไม่ใช่ครับ จริงๆเนเปียประโยชน์ของมันอยู่ตรงที่ ลำต้นด้วยนะครับ ก็สำคัญเพราะว่า มันจะมีสารอาหารมีโปรตีนมีอะไรอยู่ที่ลำต้นนะครับ ถ้าอายุไม่ถึงก็ สารอาหารไม่ถึงเหมือนกัน ครับ แล้วก็วิธีตัด บางคนนะครับ ให้วัวลงเข้าไปกิน ในแปลงเลย แล้วก็ มันไม่แตกยอดมาใหม่ คือมันแตกแต่มันแตกตามาใหม่ในกิ่งเดิมนี่แหละ มันทำให้ มันได้ผลผลิตน้อยลงนะครับ ได้ต้นน้อยลง บางทีตายไปเลยก็มี อันนี้ คือวิธีตัดที่พวกเราเรียนรู้กันมาก็คือ ตอนแรกผมใช้มีดมันก็ตัด แตกมาแค่ ยอด2ยอดเอง แต่ทีนี้พอเราเปลี่ยนวิธีเราสังเกตดูว่า เอ๊ะ ทำไมเราตัดแบบนั้นน่ะ เราตัดก็ตัดต่ำนะ แต่ว่าทำไม มันได้น้อยจัง มันแทงยอดมาน้อย ทีนี้พอเราลองมาใช้เคียวนะครับ ใช้เคียวตัดเหมือนเดิม แต่ตัดสูงขึ้นประมาณ นิ้ว2นิ้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ มันแตก ตามมาใหม่เยอะมาก แตกเยอะ เยอะแบบ โอ้ว้าวเลยอะนะครับ ก็คือตัดให้ต่ำนะครับ ใกล้ๆดินนั่นแหละ แล้วก็ใช้เคียวนะครับ อย่าทำให้มันช้ำ อย่าทำให้กอมันช้ำ ทีนี้ก็ รดน้ำในช่วงแรกประมาณ1สัปดาห์ 2สัปดาห์นะครับ ให้มันแทงยอดแทง ลำต้นมานะครับ สัปดาห์ละครั้งก็ได้ น้ำรดสัปดาห์ละครั้งรดให้ชุ่มไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำค้างอยู่แล้ว ถ้า ถ้าดินเรา อย่างเช่นตรงนี้มันมีใบไม้นะมันช่วยเก็บความชื้นได้แล้วก็รดน้ำ สัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับทำให้หญ้าเรา โตเร็วนะครับ โดยเฉพาะการใส่น้ำหมักมูลวัวนี่โตเร็วมาก ส่วนตรงนี้เป็น มะนาวพันธุ์ไตตินะครับ ได้มา จากตอนนั้น พ่อไปงานอะไรสักอย่าง
รถติดสายไฟ
ฮะ
รถติดสายไฟ
อ้าว
มันจะเต้นตาม
ติดสายไฟ <laughs> ไม่ช็อตอ่ะ นี่เป็นแปลงหญ้ารูซี่ครับผมก็ตั้งใจไว้ ว่าจะเป็นที่ที่ให้วัวเขาออกมาเดินกินนะครับเพราะว่าเราจะเลี้ยงแบบไม่ต้องปล่อยแต่ว่าตอนนี้ยังทำล้อมเขตยังไม่ดีก็เลยไม่ได้ปล่อย
โอ้ ปากทางหมู่บ้านจ้า
รถอะไรสูงขนาดนั้น
ก็รถสองชั้นเนาะ สายไฟตรงอันนี้มั้ง
<laughs> อันนี้
หน้าหมู่บ้าน รถเย็บผ้า
ตัวนี้ท้องได้ประมาณ8 เดือนกว่าๆแล้วนะ คือ มันเป็นวัวสาวอ่ะ
รถ
มันน่าจะเลยกำหนดคลอดประมาณ1 เดือน ถึงจะคลอด อันนี้ก็เพิ่งตามไป นะครับน่าจะติดแล้วล่ะ <laughs> กลางวันให้กินฟางครับเช้ากลางวันตอนเย็นก็ไปตัดหญ้าที่เราปลูกไว้นะมาบดให้กินวันละหนึ่งกระบะปูนนี่แหละ นะครับ แล้วก็มีหัวอาหารมีรำนะครับเสริม กากน้ำตาลราด ฟางเสริมนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้วยพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า ตอนแรกว่าจะเอาออกนะฮะแต่ว่ารู้สึกชอบลักษณะต้นมันเหลือเกินนะครับเพราะว่า มันสามารถนำมาเลี้ยงสัตว์ได้ดีนี่กำลังจะเอาไปปลูกครับ ขุดแยกหน่อไปแล้ว เอาไปปลูกเพราะต้นมันสวยมันใหญ่คือสมมติเราตัดหนึ่งต้นไปให้วัว สับให้วัวกินนี่ อิ่มเลยนะเนี่ย คือได้เยอะมากอ่ะ ครับ
โอ้แล้วมาทางนี้ ก็โดนสายไฟอีก
อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงครับปลูกไว้ไผ่เลี้ยงปลูกไว้ใช้งานนะครับมันเป็น ไผ่ที่ลำต้นตัน นะรูเล็ก ลำต้นตันแล้วก็ มีชมพู่ปลูกไว้มา3 ปีแล้วยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยโดนควายเข้ามาซัดอีก <laughs> อันนี้เป็นหญ้าหวานครับ หญ้าหวาน นะครับ ถ้าเราทำให้โคนมันไม่ช้ำก็ โอเคนะ มันก็สวยนะ แล้วก็ อันนี้คือศัตรูตัวร้ายของวัวครับ แล้วก็ของสวนด้วย เป็นไมยราบยักษ์ครับผม เราก็ต้องดูแลอย่าให้มันออกดอก ต้องถอนมัน เรื่อยๆ ประจำเลยเนี่ย ให้วัวกินไม่ได้นะ พวกนี้ กินแล้วมันไม่ย่อยนะ ท้องอืดตาย โอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไง ส่วน มีไฮไลท์ก็อยากให้ดูตรงนี้นิดนึง นี่ มีต้นบอนกระดาษดำนะครับ แต่โซนนี้ยังไม่ได้เคลียร์ เป็นที่พักของไว้ ว่าช่วงที่ทำความสะอาดบ้านก็ย้ายของมาเก็บไว้ที่นี่ทั้งหมดเลย ยังไม่ได้เคลียร์ กะว่าจะขยายคอกวัวมา ฝั่งนี้อีกหนึ่งคอก แล้วก็ เดี๋ยวจะได้ทำโรงเก็บฟางไว้ตรงนี้นั่นแหละ ครับหนึ่งที่ เพราะว่าไม่มีที่เก็บฟางนะเสียดายฟาง ฟางเราอัดไว้ให้วัวสต็อก ไว้ประมาณเกือบ200ก้อนนะครับ กะว่าจะเลี้ยงแบบไม่ต้องปล่อยวัวไปไหนเลย <laughs> โอ้ ครับ อันนี้ก็เป็นเศษพวก กิ่งต้นหูกระจง นะครับ แล้วก็มี กิ่งไม้ต่างๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบเผานะครับ เพราะว่าเราเอากิ่งไม้ต่างๆ มาพักไว้ก่อน แล้วก็ปล่อยให้มันผุเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ มันเป็นสารอาหารชั้นดีให้กับพืชได้เลย นะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เพราะดินมันจะร่วนสวยมากเลย แถวๆที่เราเอาดินเอากิ่งไม้มาพัก บางคนใจร้อนครับผม ใจร้อนมันสกปรกมันเผาดีกว่า ความจริงไม่ต้อง รีบครับ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน3เดือน มันก็ผุส่วนกิ่งไหนที่มันแข็งมาก
ป้าครับขับยัง
ยังครับ รอยายพาอยู่ครับ ส่วนกิ่งไหนที่มันแข็งมาก เราก็เอามาทำประโยชน์ อย่างเช่นกิ่งพวกหูกระจงพวกนี้ มันมีประโยชน์ครับ เราเอามาทำค้างถั่ว ค้างแตงกวานะครับ
แม่ไม่ใช่รถ ป้าไม่ใช่รถบัสเปิดเพลงเหรอ
ให้ดูแล้วก็ อันนี้เอามาคลุมไม่ให้ไก่มันลง
แม่ ไม่ใช่รถ
มาแล้วเนี่ย รถยายพามาแล้ว รถยายพามาแล้ว
ยายพา
เสียงมาแล้วนะ
ยายพาไม่ได้ลง
บายบายบาย มายืนรอบายบาย แม่มายืนรอแถวนี้นะมา
อ้าวยายพาจะลงมาทางนี้เหรอ ยายพาจะมาทำบุญนะ
เป็น
พาเอาตังมากองแล้วก็ไป
<laughs> อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์ปากช่องที่ปลูกไว้ที่ลงในคลิปนะก่อนหน้านี้
อู้ย
แล้วก็ อันนี้มีทั้งหญ้าหวานหญ้ากินนี นะครับ แล้วก็หญ้ารูซี่ปลูกไว้หลากหลายชนิดครับ เอาไว้อันนี้เป็น กล้วยหอมทองนะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะล้อมใหม่จะทำใหม่จะขุดหญ้าหวานออกจะขุดกินนีออก ย้ายไปปลูกที่อื่นนะครับแต่กินนีน่าจะเก็บไว้อยู่เพราะว่า มันทนพอสมควรแต่ว่าหญ้าหวานเนี่ยจะต้องย้ายกอ หรือไม่ก็ ล้อมด้านเถิบเข้าไปข้างในก็ให้หญ้าหวานมันอยู่ ขอบนอกเอาแล้วกันครับอาจ จะทำลักษณะนั้นแทนเพราะว่า จะล้อมไว้ให้วัวมันเดินเล่น
เนี่ยนะสายไฟตลอดทางเลยตรงนี้ก็สายไฟ นี่ก็สายไฟ
ไปยืนบายบายเดี๋ยวค่ะ
นี่มันตรงนี้แหละ
โอ้เขาจะเห็นได้ไงมันก็บัง
นี่จะเห็น
ครับ
นายฟ้าจะโผล่มาตรงไหน พี่ฟ้าจะโผล่มาตรงไหน
อันนี้เป็นไผ่
ไม่รู้
สร้างมนนะครับอยู่ไกลๆโน่นมองเห็นอ่ะ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาอัปเดตให้ดูครับผมว่าสวนเราทำอะไรบ้างนะครับเราอัปเดตอะไรบ้างเราปลูกทุกวันนะฮะปลูกไปเรื่อยๆแต่ว่า คือแบบไม่ได้รีบร้อนว่าจะต้องปลูกนั่นปลูกนี่ คือไปเรื่อยๆนะครับแต่มีแผนที่ชัดเจนว่าจะทำนั่นทำนี่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เร่งรัดอะไรขนาดนั้นนะครับ
ไปแล้วมั้ง
โอเค เดี๋ยวค่อย
ไม่ใช่เขาพาไปเส้นกลาง
เจอกันครับ